สวัสดีครับผม วันนี้เอา รถออโต้ครับ Nmax มาลดราคาปีใหม่นะครับ มาเคลียร์สต็อกนะครับ อันนี้ซื้อมาก็ขายตามสภาพเลยนะครับคันนี้ ภายนอกก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับ มีรอยเยอะหน่อยนะครับคันนี้ รถปี ปีห้าเก้าใช่ไหมสิบหกครับผมสิงหาห้าเก้า ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ รถบ้านเอามาเทิร์นนะครับ ก็ขายทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาเก็บงานนะครับ แล้วขายถูกๆไปเลย ชุดสีมีริ้วรอยเยอะหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ขูดขูดขีดขีด ครับผม แต่ตรวจสอบให้แล้วว่าเครื่องดีศูนย์ดีนะครับ ผ่านนะครับ ยางหน้านี่ก็เหลือน้อยหน่อย ไม่ไม่ค่อยดอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ขายตามนี้เลยนะครับผม ไฟหน้าได้อยู่นะ ไม่แตกเนี่ยครับชุดสีก็มีริ้วรอย ตามการใช้งานนะครับ จานดิสหน้าก็ยังได้อยู่นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สีไม่สวยเท่าไหร่ มีรอยรอยมีรอยโน่นรอยนี่ รอยกาวรอยอะไรนะครับผมก็ขายตามนี้เลย เบาะก็ มีรูนิดๆหน่อยๆนะแมวข่วนนะครับ แต่ไม่ถึงกับขาดนะครับ ท่อเดิม ท่อเดิมนะครับ โช้คนี่ครับลูกค้าใส่มานะครับ วาย เอส เอส ยังได้อยู่นะครับ โช้ค นี่ครับ มีริ้วรอยเยอะหน่อย ขายตามสภาพนะครับ ป้ายกทมนะครับผม พอใช้ก็ยังไม่ถึงกับเยอะมากนะครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ ยางหลังสภาพยังได้อยู่นะครับ ยางหลังดอกยางก็ยังเยอะอยู่นะครับ ชุดชุดสีด้านซ้ายนี่ก็มีริ้วรอยนะเหมือนกันนะนิดๆหน่อยๆสายพานนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อย่างอื่นก็พอได้อยู่ ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับ ขายตามสภาพเลยนะครับ ของหลังนี่ก็ยังดีอยู่ สภาพใช้ได้ ไม่แตกหัก ชุดสีนี่ก็ทางซ้ายนี่ก็มีรอยเยอะนะ นิดๆหน่อยๆขูดขูดขีดขีด เต็มเลยนะครับ ก็ไม่ถึงกับเยอะมากแต่มันก็ ไม่ถึงกับสวยนะครับ โช้ค ก็ตรวจสอบให้แล้วก็ยังใช้งานได้ไม่รั่วซึมนะครับ คันนี้มีปัญหาเรื่องไฟ Abs นะครับ โชว์นะครับ ก็ขายตามนี้เลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปไล่เองเลยนะครับ ไปไล่น้ำมันเบรกเอาไปตรวจ สอบสาย น้ำมันไม่เดี๋ยว สามหมื่น สามเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ ใช้จริงก็อาจจะมากกว่านี้นะครับ ได้มาอย่างนี้ก็ขายตามนี้เลย เครื่องยังดีสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เครื่อง เครื่องดีศูนย์ดีตรวจสอบให้หมด เล่มเขียวชุดโอนครบ ภาษีไม่ขาดนะครับ คันนี้เปิดราคาขายถูกไปเลยนะครับผม สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ เอาไปไล่ Abs เองนะครับผม ใครสนใจก็โทรมาได้ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ เก็บเงินปลายทางครับผม